สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำถามสำคัญที่ว่าทำไมบางคนถึงดูยุ่งตลอดเวลา แต่ผลงานไม่ปัง ในขณะที่บางคนดูเหมือนทำงานแบบสบายๆ แต่สร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่คำตอบซ่อนอยู่ในปรัชญาของปีเตอร์ เอฟ ดรักเกอร์ บิดาแห่งการจัดการสมัยใหม่ ผู้เขียนหนังสือคลาสสิกที่ทุกคนต้องอ่านอย่าง The Effective Executive ดรักเกอร์บอกไว้ว่า ความเป็นเลิศคือการทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว คือ doing things right แต่ความเป็นสุดยอดคือการทำสิ่งที่ถูกต้อง คือ doing the right things นี่คือความแตกต่างระหว่างคนขยันที่ยุ่งแบบไร้ค่า กับคนเก่งที่สร้างมูลค่าอย่างแท้จริง และข่าวดีคือ ความสามารถในการสร้างผลลัพธ์ไม่ใช่พรสวรรค์ แต่เป็นทักษะที่ฝึกฝนได้ครับดรักเกอร์มอบ 5 วิธีคิดวิธีปฏิบัติที่เป็นหัวใจสำคัญให้เรานำไปใช้ครับ
หัวข้อที่ 1 การควบคุมทรัพยากรที่หายากที่สุด นั่นคือ เวลา ทรัพยากรที่มีจำกัดที่สุดในโลกนี้ ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่บุคลากร แต่คือ เวลา เราซื้อเวลาเพิ่มไม่ได้ เก็บสะสมก็ไม่ได้ แต่ส่วนใหญ่เราใช้เวลาไปกับอะไร ความรู้สึกมักจะหลอกเราดรักเกอร์เสนอ 3 ขั้นตอนในการจัดการเวลาแบบไร้ความปราณี Step 1 บันทึกเวลาแบบ Real Time หรือ Time Log อย่าคาดเดา ให้คุณจดทุกกิจกรรมที่ทำเป็นเวลา 2-4 สัปดาห์ เพื่อสร้างงบกำไรขาดทุนของเวลาส่วนตัว หรือ Personal Time PNL คุณอาจช็อกเหมือนกับผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการคนหนึ่งที่พบว่า 80%ของเวลาถูกกินไปกับงานด่วนที่ไม่มีเขาทำไม่ได้ ซึ่งมีสาเหตุมาจากกระบวนการที่ไม่ดีพอ การไม่กล้ามอบหมายงาน และการเข้าประชุมที่ไร้สาระ Step 2 จัดการและกำจัดกิจกรรมที่ไร้ค่า หรือ Time Management ถามตัวเองอย่างโหดเหี้ยม ถ้าไม่ทำสิ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่มีอะไรแย่ก็ตัดทิ้งไปเลย มีใครในทีมที่สามารถรับผิดชอบงานนี้ได้บ้าง มอบหมายและให้อำนาจ Step 3 รวมเวลาก้อนใหญ่ หรือ Time Consolidation สำหรับ knowledge worker หรือคนที่ทำงานใช้ความคิด การสร้างผลงานคุณภาพต้องใช้สมาธิต่อเนื่องอย่างน้อย 90 นาทีขึ้นไป ดังนั้นจงบล็อกเวลาทำงานแบบห้ามรบกวนหรือ deep work เพื่อเปลี่ยนเวลาเศษๆให้เป็นเวลาทำงานที่มีอำนาจตัดสินใจ
หัวข้อที่ 2 เปลี่ยนมุมมองจากความเหนื่อยสู่ผลงานที่สร้างสรรค์ คนส่วนใหญ่มองแค่ความพยายามและฟังก์ชันงานของตัวเอง หรือฉันทำตามที่boss บอกแล้ว แต่คนที่มีผลลัพธ์จะถามว่า ฉันจะสร้างคุณูปการอะไรได้บ้าง เพื่อทำให้ผลลัพธ์โดยรวมมันปังที่สุด นี่คือการเปลี่ยนโฟกัสจากหน้าที่ภายใน สู่ผลลัพธ์ภายนอก ตัวอย่าง นักออกแบบกราฟิก แบบเดิม ลูกค้าต้องการโปสเตอร์ ฉันก็วาดตาม brief ส่งไปให้จบๆ เน้นแค่ทำภารกิจสำเร็จ แบบสร้างคุณูปการ โปสเตอร์นี้จะไปอยู่บนแพลตฟอร์มไหน กลุ่มเป้าหมายคือใคร เป้าหมายคือการสร้างแบรนด์หรือกระตุ้นยอดขาย งั้นฉันต้องส่งมอบอะไรที่สร้าง solution ภาพที่ขับเคลื่อนพฤติกรรมผู้ใช้ ไม่ใช่แค่ภาพวาด เปลี่ยนจากเครื่องมือวาดรูปเป็นผู้สร้างมูลค่า คุณูปการ contribution มี 3 มิติคุณต้องสร้างคือ 1. ผลลัพธ์โดยตรง งานของคุณสร้างรายได้หรือผลกำไรให้บริษัทได้อย่างไร 2. ค่านิยมและมาตรฐาน งานของคุณช่วยสร้างหรือถ่ายทอดมาตรฐานและวัฒนธรรมองค์กรที่ดีขึ้นได้อย่างไร 3. การพัฒนาคน งานของคุณช่วยให้เพื่อนร่วมงาน หรือลูกน้องเติบโตและเก่งขึ้นได้อย่างไร หัวข้อที่ 3 ใช้จุดแข็งไม่ใช่ตามแก้จุดอ่อน การจัดการแบบดั้งเดิมมักสอนให้เราซ่อมแซมจุดอ่อน แต่ดรักเกอร์บอกว่า แก่นแท้ขององค์กรคือการทำให้จุดแข็งของแต่ละคนถูกใช้ให้ถึงขีดสุด จนกระทั่งจุดอ่อนของเขากลายเป็นเรื่องไม่สำคัญ และการนี้ใช้ได้ทั้งกับตัวคุณเอง ลูกน้อง เพื่อนร่วมงาน และแม้แต่เจ้านายของคุณด้วย กรณีศึกษาโปรแกรมเมอร์อัจฉริยะ จุดแข็งคือเก่งเทคนิคมาก แก้ปัญหาซับซ้อนได้ จุดอ่อนคือเข้าสังคมไม่เก่ง ไม่กล้าพูด ผู้บริหารที่ไร้ประสิทธิภาพก็บังคับให้เขาไปเข้าคอร์สพูด ผู้บริหารที่สร้างผลลัพธ์ก็ให้เขาโฟกัสที่การแก้ปัญหาทางเทคนิคที่ยากที่สุด และจับคู่กับเพื่อนร่วมงานที่พูดเก่งให้เป็นคนสรุปและนำเสนอผลงานแทน สร้างผลลัพธ์แบบ1บวก1มากกว่า 2 เคล็ดลับการบริหารจัดการเจ้านายอย่างชาญฉลาด คุณต้องเข้าใจว่าเจ้านายคุณสนใจอะไร ถ้าเจ้านายคุณสนใจโอกาส ให้คุณรายงานให้เริ่มที่ผลประโยชน์และวิสัยทัศน์ในอนาคตก่อน ถ้าเจ้านายคุณสนใจความเสี่ยง ให้คุณเตรียมความเสี่ยง และแผนสำรองหรือแผน B ไปก่อน การทำเช่นนี้จะช่วยให้ความคิดของคุณถูกรับฟัง และได้รับการสนับสนุนในแบบที่เจ้านายของคุณเข้าใจง่ายที่สุด
หัวข้อที่ 5 การตัดสินใจที่ทรงประสิทธิภาพ คำถามที่ถูกต้องสำคัญกว่าคำตอบที่ถูกต้อง ดรักเกอร์มีมุมมองที่ย้อนแย้งต่อสามัญสำนึก หัวใจของการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยม คือการตั้งคำถามที่ถูกต้อง ไม่ใช่การหาคำตอบที่ถูกต้องตั้งแต่แรก และการตัดสินใจที่ดีต้องผ่านการทดสอบด้วยความเห็นต่าง 5 องค์ประกอบของการตัดสินใจที่มีประสิทธิผล 1. กำหนดปัญหา นี่คือปัญหาแบบทั่วไปที่เกิดซ้ำๆ หรือปัญหาเฉพาะกิจ 2. กำหนดขอบเขต เป้าหมายการตัดสินใจคืออะไร และอะไรคือสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ หรือเส้นตาย 3. หาทางออก โฟกัสที่ทางออกที่ถูกต้องเหมาะสมที่สุด ไม่ใช่ทางออกที่ทุกคนยอมรับได้ง่ายที่สุด 4. แปลงสู่การปฏิบัติ ใครจะทำ ทำเมื่อไหร่ ต้องการข้อมูลอะไรบ้าง 5. สร้างกลไกข้อเสนอแนะ จะวัดผลได้อย่างไรว่าการตัดสินใจนี้ได้ผลจริง ทำไมความเห็นต่างถึงมีค่ามหาศาล ป้องกันหายนะ ช่วยให้คุณไม่ตกอยู่ในห้องเสียงสะท้อน หรือ Echo Chamber ที่นำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรง แผน B ความเห็นแย้งที่เก็บไว้อาจกลายเป็นแผนสำรองที่ดีเยี่ยม เมื่อแผนหลักล้มเหลว สร้างความรอบคอบ บังคับให้คุณคิดจากหลายมุมมอง ทำให้การตัดสินใจนั้นสมบูรณ์และรอบด้านมากยิ่งขึ้น
สรุปและส่งท้ายทั้ง 5 วิธีคิดนี้ของดรักเกอร์ การควบคุมเวลา การสร้างคุณูปการ การใช้จุดแข็ง การโฟกัสในสิ่งที่สำคัญ และการตัดสินใจอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นวงจรที่เชื่อมโยงกัน มันคือการอัปเกรดตัวตนของคุณครับ การเป็นผู้บริหารที่สร้างผลลัพธ์ ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเป็น CEO ของบริษัทใหญ่โต แต่หมายความว่าคุณต้องเป็น CEO ในชีวิตของคุณเองก่อนครับ ถ้าคุณนำ 5 ข้อนี้ไปฝึกฝนและทำซ้ำอย่างมีวินัย ผมรับประกันว่าคุณจะเปลี่ยนจากคนขยันที่ยุ่ง เป็นคนเก่งที่สร้างผลลัพธ์ได้อย่างแน่นอนครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา และพบกันใหม่ สวัสดีครับ